ถูกต้อง
วันนี้คุณว่าใครชนะ
วันนี้ผมว่าฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ผมว่าฝรั่งเศส
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าแล้วไง
แล้วจะเดิมพันกันทำไมเนี่ยเราก็เชียร์ด้วยกัน
ไม่มันต้องมีคนหนึ่งที่พ่ายแพ้
เอาไงอ่ะ
อ่ะไม่งั้นต้องมีคนหนึ่งต้องเชียร์โครเอเชียแล้วก็คือถ้าแพ้แพ้ต้องโดนทำโทษ
ใช่ อ่ะมาไปยิงฉุบกัน
เอ้ยเอ้ย
โดนลงโทษอะไรก่อนลงโทษอะไรก่อน
ถ้าเกิดว่าใครที่เชียร์ทีมที่แพ้ต้องม้วนหน้าหน้าสนามหลังบอลจบห้ารอบ
โอ้หมูมากต่อให้ม้วนหลังอีกห้ารอบ
หา
อ้าวได้เอาคุณเอานะคุณเอานะ
อ่าได้ดิ ถ้าคุณแพ้คุณม้วน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คุณเอานะ
หลังด้วยนะ
ใครโดนโครเอเชีย
ฮะ
โอนลงนั้นออกก่อน
ไปฉุบก่อนอ่ะมา
เดี๋ยวเราต้องหามุมม้วนม้วนหน้าเพราะว่าขาออกมาคนจะเยอะมาก
อ่ะหามุมได้
โอเค
อ่ะปังฉุบนะ
ให้ให้คนดูเห็นเลยว่าเราตั้งชุบทำไม
ไปฉุบไงก็ใครก็
ใครแพ้ไง
ใครแพ้ไปอยู่โครเอเชียไง
อ๋อโอเค
เอามา
ใครแพ้นะ
เออ
เปล่ายิงฉุบ
เองจุบ เอ้ยอย่าเพิ่งอาจจะไม่แน่อาจจะไม่แน่ถ้าสุดท้ายโครเอเชียชนะเราม้วนหน้าม้วนหลัง
เดี๋ยว อ้าวทีมทีมใครที่เชียร์แพ้นะไปม้วนหน้าหน้าสนามห้ารอบ
ฝรั่งเศสม้วนหน้าม้วนหลัง